สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็ จะมานำเสนอคันนี้เลยนะครับ เนี่ยเป็นรถ สี่ล้อนะครับ สี่ล้อน่าจะเป็น โตโยต้า ไดนานะครับ ราคาก็ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับแสนเจ็ดนะครับ ต่อรองได้นะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ร้านสำราญเชียงกงนะครับเนี่ย เป็นรถของป๋าสำราญนะครับ เอาใครที่สนใจก็สามารถมาดูได้นะครับ อยู่ที่บ้านล็อกบี้ ตำบลกู อำเภอปรางกู จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นรถปลดประจำการนะครับ ประมูลขายทอดตลาดนะครับ รถพร้อมใช้งานครับคันนี้ ปาได้ทั้งหมดเลยไหมครับ ทั้ง
อะไรนะครับ
ตู้ข้างหลังนี้ก็ได้เนาะ
ได้หมดเลย
ได้ทั้งคันนี้เลย
ข้างในข้างใน ได้หมดเลยให้หมดเลย
เอาให้หมดเลยครับ เดี๋ยวแกจะสตาร์ทให้ดูนะครับ จอดไว้สักพักแล้ว
นานแล้ว
แบตไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ
ใช่ใช่
เพราะว่า รถขับได้ปกติครับ แต่ว่าขับมาจอด แบตไม่ได้ถอดด้วย มาดูว่าจะติดไหม เราก็จะมาฟังเสียงเครื่องไปเลยนะครับ ภายในก็โอเคอยู่นะครับ
ใจเย็นนะ
โอ้ แชะตึมเลย เอาแอร์เย็นด้วยครับ โอ้โห โอ้เสียงใช้ได้เลยครับ คัสซีสวยครับ เอา นี่นะครับ สภาพ โอเคเลยนะครับ คันนี้ แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ก็ พร้อมโอนนะครับ เนี่ยให้หมดเลยนะครับ พวกนี้ให้ไปหมดเลยนะครับ โอ้โห น่าจอดไว้นานครับ แชะตึมเลย ตัดทีเดียวติดเลยครับ แอร์เย็นด้วย โอ้ นะครับเปิดแอร์แล้ว ใช้ได้ครับ นี่ครับ โอ้โห แอร์เย็นครับ เนี่ย เอาแอร์ใช้ได้ครับเย็นมากเลยนะครับ แอร์เย็นอยู่นะครับ อันนี้อะไร ไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินใช้ได้นะครับ รถพร้อมใช้งาน โอ้เสียงนิ่มมากเลยครับ อ๋อใครที่สนใจนะครับอยากเอาไปดัดแปลงทำอะไรนะครับก็ ลองมาดูได้นะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ สี่ล้อนะครับ
แอร์แอร์แอร์เย็นหนาวเลย
อ๋อแอร์หนาวเลย นะครับ เนี่ยเอาไปทำรถดำก็ได้นะครับ ดำเล็ก สี่ล้อดำ ว่าจะเอาไปตัดนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ เอา ใครที่สนใจนะครับ ก็มาดูนะครับ ราคาต่อรองได้ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูอะไรอีกก็รอติดตามนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ